มันเฮ็ดยาก
อ๋อค่ะ คือว่าน่ะ เอาเขาใส่ก่อนแล้วค่อยเอากล้วยใส่
แล้วมันก็เป็นของไอตัวฝั่งอะไรนะ
เอากล้วยใส่ทางในเนาะมันจังยามออกมามันจัง
ไอตัวอะไรนะฝั่งอะไรนะ
อยู่ในกลางพอดี
เดินอยู่ในกลาง
ดูเจ็ดเจ็ด
มันเหนียว
กินเลย
ข้าวหน่วยหนึ่ง
อ่ะ แล้วมันนอนไว้วันนี้นะ
ห่อใบจากคือเขาอะเนาะ
แต่มันจะให้มันลงมาดูน้ำที่มีตัวอะไรบ้างโอเคไหมจ๊ะ
มันมี คือของภาคใต้ที่เขาห่อใบจากน่ะนะ
เออ
อยากได้
ตาวันนี้ว่า
ใบจาก เออ เขาเอาใบจากมา
ใบแบบนั้น
มันจะบอกว่า
ห่อ แล้วเขาห่อ
อยากได้ อยากได้
เป็น
มีอีกไหม
สามเหลี่ยมนั่นไหม
อยากได้ใบแบบนั้นนั้นจัง
อ่ะ
ห่อได้
เออนี่มันห่อยากยากนะถ้ามันอ่อนเนาะ
อันนี้มันเป็นบักพร้าวน้อยเป็นบักพร้าวน้ำหอมมันใบน้อย
อืม
คันบักพร้าวหน่วยใหญ่คืออยู่ทงนั่นกับใบใหญ่
อืม
ยังห่อได้เท่าแขนลูกยาวเท่าแขน
ข้าวต้มมัดจังหวัดสุรินทร์ ถ้าภาษาน่ะเขาเอิ้นว่าจั่งใดนะแดง
อังซอม
ฮะ
อังซอม อังซอม
อังซ่อม
อังซอม
เอออังซ่อม
มันดูขาแมงมุม
<laughs>
เหรอ
อังซอม
งานเอาให้น้อง <laughs> จ้า อังซ่อม
แต่มันไม่มีหัวตัวนี้มันไม่มีจุดอ่อน
อืม จ้างว่าเนาะ
ต้องกดแค่ตรงนี้มันจะทำขา
<laughs>
เออเราเลี้ยงไว้เหมือนเดิมนะ
ทับหลายขั้นตอน
จ้ะฮะเราเลี้ยงไว้ก่อนนะ
ไปเข้ามากัน
โอเค มันมาแล้ว
สอนทั้งนาง
จับจีบมันพร้อมเด้ คันเฮ็ดแบบข้าวต้มน่ะน้ำมันจะย่อยออกเบิดเด้น้ำกะทิ
อืม เดี๋ยวให้น้ำมันออกเนาะ น้ำหวานน้ำมัน
มูน คันเฮามูนมาน้ำจะบ่ไหลออก
ตา ตาแสงมันอยู่ในปาก
มันบ่คือใบตองเด้ใบตองมัน
ตาพุ่งหาเลย
สองชั้นแม่นบ่ล่ะ
อืม
อันนี้เฮ็ดชั้นเดียว
หักแล้ว บอกแล้วไอ้ตัวดอบดอบแย่แย่ขาแมงมุมมันพุ่งเอา
เฮ็ดยาก
มันไอ้ตัวนั้นไงที่มันพุ่งเข้าใส่อะไอ้ตัวที่มันมีไฟอะ
นี่เขาเห็นในคลิปนะ เอาใบนี่บอกว่าหรือใบอหย่างก็ใบจากนั่นแหละ
อันนี้คืองูไฟมันจะวิ่งแบบสปีดคูณ
ใบจาก
1,000
เอิ้นของอันแนวห่อใบ
มันจะอ้อมทีหนึ่งมันตามไม่ทัน
จากนั่นล่ะ ห่อใบจากเขา
ตัวไหนมีเร็วบ้าง
เอามาแต่ใส่หลังบ้านนี่บ่
ตัวนี้ไม่มีเร็วตัวนี้เสียงใหญ่เกินตัวเจ็ดตัวนี้เร็วนะเนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่
ว่าอยู่คือเอาถึง ใบมะพร้าวอ่อน
มันบักพร้าวอ่อนบักพร้าว
แล้วมันเป็น พ่อมัน
งามคักว่ะ
น้ำหอม
ตัว
ยามหนึ่งก็หอมห่วยๆแล้ว
อืมหอมอีดี
เมื่อวานเอาถึงแดดไว้เอาของห่มหอม
แป๊บ มันเอาหางตีก่อน ก็จะ
เมื่อทำเอง <laughs> เอาพอไปวัดไปว่า
ไม่กินดีกว่า
กิ้งให้มันอ่อนให้มันอันนั้น
มันตาตกปลาก่อนนะ ตกปลานั่นแหละ
ห่ออัน
การเขาตกปลาสีมันจะเอาแสงมาสีใส่นะ
ห่อเขาบ่ได้มูนนั่นก็มันกิ้งง่าย
เดี๋ยวไฟ
อืม
มันร้อน
เพราะว่ามัน
ค่ะวันนี้เราก็มา
ทำ
ข้าว
ข้าวต้มมัด
ต้มกล้วย
ข้าวต้มมัดของจังหวัดสุรินทร์แม่นบ่
สุรินทร์อะไร
สุรินทร์ ม่อนเคยไปยังสุรินทร์ฮะไปบ้านยายหรือยัง
นี่เนี่ย
นี่เราก็จะเอาไปต้มไปนึ่ง
นี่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 นะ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 
เอาไปกินแล้วสุกแล้วเราก็จะเอามากินนะครับ ข้าวต้มมัด
โอ้ใส่กล้วยแม่
ผัดใส่กล้วย ใส่กล้วยด้วยไง นี่
กล้วยมันอร่อย
อร่อยอร่อยนะครับ
มันมีประโยชน์กล้วย แล้วก็ข้าวมีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์กินและอิ่มอร่อย
แข็งแรง
แข็งแรงนะครับ
แล้วก็มี
เดี๋ยวรอชม
เฮ้ย ลื่น
ตอนสุกนะครับ
เดี๋ยวจะไปพาดูตอนสุก
เอามาหนึ่ง โอ้ ใกล้จะได้กินแล้วหอมมากเลย หอมหอม
มาจะเจอผีเสื้อ
บัดนี้บุ้ยวุ้งวิ่งเอ
ไหนไหนขอกินหน่อย้
ยมัน
โอ้ย
ฮ้อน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 
ร้อน พุงพิงพุงพิงไปเลยลูก
แม่
เดี๋ยวยุบยุบอยู่เลยเลย มันหยาบหยาบด้วย
เงียบเงียบ
อะ
ล้างมือไปลูกไปน้องตาล้างมือแล้วนะ
นี่เตรียมพร้อมแล้วจะมากินแล้ว
ยังไม่จับมันนี่เลย
ไปเอาส้อมไปลูกไป
เอาส้อมมากินเขาจะ
เอาส้อมมาเสียบ
ไม่ร้อน
เอาให้น้องตาด้วยเด้อ ของแท้แน่นอนเลยฮัม ยาทีแต่บ่มีอันนั้นใส่
มีอย่างใส่
ร้อนลูกร้อน ถั่วดำ
เนาะ เอาถั่วดำใส่ก็สิแซ่บอ่ะ
เอาถั่วดำใส่ นี่
บอกเลยวันเนี้ย
เดี๋ยวนี้
แซ่บมันเนาะ
แซ่บอีหลีครับแล้วก็มันเป็นอย่างนี้
เอออู้มันน่ากินมากเลยมีกล้วยด้วย
ในน้ำก็มีกล้วย
เออ ร้อนไหมม่อนร้อนไหม เฮ้อ
กินแค่คำเดียวก็พอ
โอ้แซ่บบ่
มันก็ลองกินหลายคำดูดิบอกว่าไม่ร้อน
เออ
บ้าเหรอคำใหญ่ก็เดือดร้อนกว่า
เออ
ก็บอกว่าไม่ร้อน
ข้าวต้มมัดครับข้าวต้มมัด
กูจะเอาเข้าปากแม่งอยู่เลย
พูดไม่เพราะ
เห็นไหม ไม่
โอ้เยอะมากเลยข้าวต้ม
โอ้ยแม่งมาเลย บอกเลยทุกคนอ่ะ กินหมดหมด
กินไม่หมด
บอกเลยร้อนปาก
ร้อนปากมันเยอะมาก
ตาแช่
เสร็จแล้ว เรียบร้อย
เสร็จแล้วแหละร้อนมือแล้วเราก็มาแกะตรงนี้
นี่โชว์ดิตาหยิบขึ้นโชว์ดิ
ถ้าทุกคนกลัวมันร้อนทุกคนอย่าไปจับตรงตัวมัน แต่ตรง
ดีๆ
มีสองช้อนอ่ะ
เออเสร็จแล้วครับ อ่ะ
ไม่อันนั้น
โอ้ข้าวต้มมัด
เอาไม่
มัดข้าวต้มเออห่อนอยู่ตัวนี้ครับ ชิมดูซิแซ่บบ่ เป็นยังไงรสชาติ
อร่อยไหม ร้อนร้อนไม่ชิม
หวานมันไหม
ไม่ร้อนอ่ะ
อืม
จากให้มันโดนกล้วยเลยสิลูก
กินดีๆมัน โอ้
เราโดนกล้วยละ
แซ่บบ่
ไม่กินตัวน้ำจริง
เอาทำไมไม่มีเสียงตอบรับอ่ะแซ่บหรือไม่แซ่บ
ตายำ
ได้ไหมนิ้วโป้ง <laughs>
สองโปอยู่บ้าน มันมีถั่วดำนะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยหมดแล้ว